เอาละเด็กๆวันนี้เราจะพาเด็กๆไปทัศนศึกษากันนะ โอเค เด็กๆมากันครบหรือยังไหนขานชื่อหน่อย เด็กชายชิทาโร่มาหรือยังครับ
มาครับ
โอเคครับ <laughs> เด็กนักเรียนมีหนึ่งคน อย่าทะเลทลายให้มันมากนักนะ
ใช้คำว่า
เข้าใจไหมเห็นอ่างอะไรเนี่ยอย่ากระโดดลงเข้าใจไหมเด็กชายชิทาโร่
อืม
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 วันนี้เอาเป็นว่าเราจะทัศนศึกษาแต่ก่อนที่เราจะไปกันนี่ เราต้องเตรียมตัวให้พร้อมเพราะดูแถบเครื่องมือเราซะก่อน หนึ่งถึงสิบ มันมีอะไรไหม้
โอ ว่างเปล่า
มันโล่งขนาดนี้ เราก็ตายสิ เพราะสิ่ง
อืม
ที่ที่เราจะไปเนี่ยมันอาจจะมีอันตรายก็ได้ นายชิทาโร่ขออนุญาตผู้ปกครองหรือยัง
เรียบร้อยแล้วครับ
ระดับนี้เป็นผู้ปกครองเองแล้วล่ะ นี่เนี่ย
เลือดลดเลยอาจารย์ นี่
ไอ้อย่านะ เราแต่งตัวละครมานะครับใกล้ชิดธรรมชาติโอเคเดี๋ยวเราจะไปทัศนทัศนศึกษากันนะ
ไปเลย
ไปไหนแล้วเฮ้ยเตรียมตัวก่อน เอาละเด็กชายชิทาโร่
ครับ
วันนี้ครูมีงานให้ทำเดี๋ยวครูช่วยทำก่อนที่เราจะไปไหนก็แล้วแต่เนี่ยดูสภาพโรงเรียนเราเยินซะขนาดนี้
อือหือ
มันไม่มีทางเลยที่เราจะไปอย่างเป็นสุขได้ เพราะเราไม่มีอะไรที่จะไปสู้กับศัตรูได้เลย ถึงแม้เราอาจจะไม่เจอก็ตาม
นี่ โอ้กำลังจะถามเลยมีศัตรูด้วยเหรออาจารย์
มีสิ อย่างน้อยก็ตัวเองนี่แหละ
เจะ
มันก็คือความกลัวของนายยังไงล่ะ วันนี้เราจะมาเอาชนะความกลัวด้วยการตัดต้นไม้ อ้าวตัดไม่ได้ <laughs> ทำไมวะ
อาจารย์อาจารย์จะใช้มือตัดต้นไม้ไม่ได้นะฮะ
อ่ะ โอเค เดี๋ยว เราจะเนรมิตที่ดินแถวนี้ให้มันกลายเป็นโรงเรียนแสนสุข ช่วงนี้มันปิดโควิดกันอยู่ก็เลยเหลือเราสองคน ดังนั้น
ห่างไกลกันสองเมตร
เริ่ม โอเคก่อนที่เราจะทำอะไร ก่อนที่เราจะทำอะไรก็แล้วแต่ คือเกมนี้เนี่ยเราจะคราฟอะไรก็ได้ แต่เราต้องค้นพบวัตถุดิบก่อน พอเราค้นพบวัตถุดิบปั๊บมันจะปลดล็อกให้เรา ดังนั้นเด็กชายชิทาโร่
อืม ครับ
เก็บขยะให้เยอะที่สุดไป <laughs> กระดูก
ได้จ้า
เนี่ยชิดมันมันสุดขอบขอบเห็นขอบนี่ป่ะเห็นป่ะ
เดี๋ยว ไหนไหนไหน
นี่เดินมาดูดิ นี่เนี่ยขอบเนี้ยเราจะเอาตามนี้เลย ตามขอบนี้เนี่ยเนี่ย
อืม ได้ได้ได้
แล้วก็นี่ประตูโรงเรียนเราจะอยู่ตรงริมแม่น้ำนี้
โอเคอุ๊ยมีกอบลินด้วย
A few minutes later.
ทำพื้นนะ
โอเค อู้ วางงี้เลยเหรอ
อืม ถ้ามึงค้าพื้นมาเสร็จแล้วอ่ะเวลามึงจะวางก็จะเป็นอย่างนี้แหละ
อืม สนุกทอมเลยอย่างงี้
ต้องไปคราฟไง <laughs> ใช้ไม้โคตรเยอะเลย มาดูต่อ เราทำใหญ่ไปไหม พอดีแหละ ตรงตรงกลางไม่ชิดมึงช่วยกูดูดิ
โอ้ อืม
เนี่ยกลางไหมที่กูแปะ นับบล็อกก็ได้ไม่ต้องก็ได้มั้ง นิดหน่อย
ได้อยู่นะกลางอยู่กลางอยู่ อ๋อทำเป็นฮอฮอลเวย์ใช่ไหมทางเข้า
ใช่ทางเข้า
อืม
เยอะ น่าจะครบแล้วนะ โอเค ต่อไปกำแพง
กำแพงหินนั่นเหรอ ลองดูว่าใช่ไหมว่าสร้างเตาเผาแล้ว สร้างกำแพง
เออ ได้กำแพงหิน เสาหิน ใช้เสาหินกี่ อ่า เสาหินกี่มุมวะ สี่มุม ห้ามุม
งั้นเดี๋ยวไปหาหินให้เพิ่ม
A few minutes later.
อ๋อนี่มี stone floor ด้วย
ไม่เป็นไร เอานี่แหละ เอาหินนี่แหละ
นี่เราต้องสร้างเตียงนอนไหม save กับ
เตียงนอนมึงยังสร้างไม่ได้ มึงต้องไปเอาในดันเจียนมั้ง
อ้าวเหรอ อ๋อ wooden bed อ๋อมันต้องมีผ้า เราต้องหาผ้าให้เจอก่อน cloth
ใช่
A few moments later.
เอาละขอบคุณที่ทำงานหนักนะเด็กชายชิทาโร่ ตอนนี้รางวัลของเธอก็คือเอาหน้า แนบกับไฟไว้ ไม่มีอะไรให้กิน <laughs>
มันจะร้อนนะเสียจาน
เป็นไงครับ จากพื้นที่รกๆตอนนี้ดูมีสัดส่วนขึ้น อันนี้เป็นห้องเก็บของนะ เดี๋ยวพาชมก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้เราจะเป็นอ่าห้องเอาไว้ฝึกทักษะต่างๆนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นห้องช่าง เอาไว้ประกอบอาหารและทำงานฝีมือนะครับ ส่วนฝั่งนี้เดี๋ยวจะทำเป็นห้องนอน ซึ่งตอนนี้วัตถุดิบเรายังไม่พร้อมเท่าไหร่นะครับ เราเอาแค่ปัจจัยพื้นฐานก่อนแล้วกัน ในการที่จะไปลุย เหมือนว่าตอนกลางคืนนะครับ มันจะมี monster ออกมาโจมตีเราด้วยถูกไหมอืม
ใช่ฮะ
แต่เตียงนอนมันยังไม่มีนะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูแล้วกันว่า มันจะให้กระโดดมาทำไมวะ <laughs> กระโดดข้ามอะไรก็ไม่ได้สักอย่าง ดูนะ อุ๊ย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 
เดี๋ยวดีถ้ามันลดแค่ทีละหนึ่ง
โอเค เดี๋ยวเราไปเตรียมของกันให้พร้อมดีกว่านะครับ เดี๋ยวจะได้ไปสำรวจโลกกว้างกันบ้านเราจะเสร็จแล้ว
โอเคครับ
เด็กชายชิด เราจะมาสอนอุปกรณ์นะครับ
แป๊บหนึ่งแป๊บ
<laughs> อันนี้เอาไว้สร้างเกี่ยวกับเสื้อผ้า พรมแล้วก็พวกอะไรเนี่ย ชุดเกราะ สร้างผ้าที่นี่ ส่วนอันนี้ แป๊บหนึ่งนะ ส่วนอันนี้เอาไว้สร้างอาวุธต่างๆ ชุดเกราะหนัก อันนี้สร้างเฟอร์นิเจอร์แล้วก็กล่อง อันนี้เผาเหล็ก อันนี้สร้างหน้าตาน่าเกลียดอย่างนี้ขึ้นมาได้ อันนี้ spawn spawn point ป่ะ โอ้ใช่
ใช่กดคลิกขวา
โอเค มีเตียงแล้ว แม่ดูเป็นสัดส่วนเรียบร้อย นี่เป็นตัวแน่นมาตอนไหนเนี่ย กูนี่ยังตัดต้นไม้อยู่เลย บ้านยังไม่เสร็จ ไอ้นี่ตัวแน่นแล้ว พร้อมรบ เป็นตัวแท้งเลยนะ โอเคไหม
ได้จะไปไหนล่ะ
เดี๋ยวเราไปบุกหมู่บ้านก๊อบบินไปหากระดูกกันก่อน
A few minutes later.
จากเด็กชายชิทาโร่มันกลายเป็นคนกล้าโลกไปแล้วดูดิ เกาะเต็มตัวเลยอย่างแน่น <laughs> เราพร้อมแล้วนะครับ หลังจากที่เราสร้างบ้านมาสักระยะหนึ่งก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไปนี้จะเป็นการไปสำรวจโลกกัน ไป
ไป
เราจะเปิดแมปไม่มันกดตัว เอ็ม ดูไม่ได้เหรอ ไม่ได้
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เฮ้ยจ้ะ ออกมาเจอก็บินหนึ่งตัว เด็กๆ ระวังอย่างเดียวอะพวกเราอะ
ระวังตกน้ำ
ระวังฟันเองแหละ
อ๋อ
โอเค แม่น้ำ เอาเฮ้ย ชิดตัดไม้ทำลายป่าหน่อย ฟึบ โอ้เรียบร้อยแล้วข้ามมา
เอ้า
โอ้กูรู้แล้วแกโดดไปทำไม มึงชนกูตก โอ้ย นี่ทำร้ายร่างกายนะเราเนี่ย ทั้งทุบ
มันต้องทำ
ทั้งชน มันชนกันได้ด้วยวะ ไหนยืนเฉยดิ โอ้ มันชนกันได้ <laughs> สรุปเล่นโคออฟนี่มันดีไหมวะ ทุบกระบาลกันเอง เฮ้ย มาแล้ว ปีกค้างคาวเราต้องใช้นะฮะ
ต้นไม้บังอีก
เอ้ย อย่า โอ๊ย
เฮ้ย
ยิงหัวกูเลยนะ
headshot headshot
มันต้องมีจังหวะที่สามัคคีกว่านี้สิ ไปต่อ
งั้นผมว่าผมควรใช้ดาบโอ
ไอรอนเต็มเล้ย
เปิด map กว้างกว้างแบตตี้แบตตี้
ซาวซาวเจ็ดจุดหนึ่งไหม
อุ๊ย
คือ ตีทางขวาได้ยินทางขวานะ
อืม
แต่ถ้ามึงตีทางขวาแล้วได้ยินทางซ้ายแสดงว่ามึงใส่หูฟังผิดนะ อะไรล่ะครับ โอ้ทางตันเหรอ
ไม่ตัดหรอกเราต้องตัดไม้ทำลายป่า
หารูไปสิ อย่ามาใกล้กันเลยอย่าใกล้กันเลย
โอ้นี่เจอเจอแคมป์เจอแคมป์
ไหนไหนไหน boot camp boot camp แคมป์มีน้องไก่ด้วยมีน้องไก่
เจอ แคมป์แคมป์ แคมป์แคมป์แคมป์ แคมป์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 
มึงอยู่คนเดียวเหรอน้องชาย เรียบร้อย อ้าวน้องไก่ชิด
ผมมีสองน่องแล้วทำทำเลย
โอเคโอเคโอเค ไปกันต่อ
ข้างล่างมีแคมป์หนึ่งข้างล่างมีแคมป์หนึ่ง
โอ้โหอาหาร
อืมแป๊บหนึ่งนะยัง
เอ้ยเหมือนไม่มีก็มีก็บินป่ะมีมีมี
มีมีกระบินอยู่ตัวนึง
เรียบร้อย ไปไงต่อ
ขอเดี๋ยว ขอรูทขอ
เชือกเชือกเชือก
ขอรูทก่อน โอเค
นี่เราจะเดินทางสายบนใช่ไหมไปบนต่อ
เอองั้นไปบนให้จบ
เช้าแล้วดนตรีขึ้นเอ้ยอย่าลืมโคนะโคหายากอยู่นะ
งั้นเจอก็ตีไปเนี่ย มันเหมือนจอมปลวกเลยเนี่ยเห็นปะ
เหมือนหน้าตามิกกี้เมาส์อ่ะตกถังน้ำมันอ่ะ
อืม นี่ก็โค อ้าว นี่ก็โค
อ๋อ
เราจะเดินทางสายบนไปเรื่อยๆเนอะ
ใช่แล้ว อืมไม่เห็นเจออะไรเลย <laughs> ยังวะทำไมมันเป็นแบบ แต่มันมีบอสเท่าที่ผมจำได้นะมีนะ มีไหมมีดิ
มันจะเป็นวงกลมเปล่า แบบเราเดินไปเรื่อยเราจะเจอบ้านเราย้อนกลับไปบ้านเรา
ไม่น่าใช่ว่ะ ดูจะทรงแล้วนะไม่น่าใช่ว่ะ โอ้ย
ไม่น่าใช่ใช่ไหมต้องสร้างต้นไม้แล้วใช่ไหม
ใช่ นี่
อ๋อ <chuckles>
อะไรเหรอ
กันตกกันตก <chuckles>
เดินโง่อย่างเราตกได้ทุกเมื่อ เอ้ยนี่ยังไม่เจออะไรเลยนะเนี่ย
ไอ้ข้างบนจะเป็นทะเลทรายป่ะเนี่ยทำไมมันชื้นพื้นมันเหลืองๆเฮ้ยเจอแคมป์เจอแคมป์ ข้างบนมีแคมป์
ไปดูกันติดอะไรวะเนี่ยเอาก้อนหิน
เอ้ยทะเลทรายจริงๆด้วย
เอา
เฮ้ย มี monster แปลกๆด้วยทอม
ถ้ามาเอาคีตินไงที่นี่อ่ะ แต่บางทีก็เจอหนอนทะเลทรายสุดโหด
ทำไมที่ ที่นี่มีคิตินเหรอ อุ้ยซาวเปลี่ยน
มี ลงมาลงมา <laughs> ไม่มีทางไป
อ่ะเราตีไม่ได้เหรอะ
ตีได้แต่ก็จะแตก ย้ายทางอื่นดีกว่า
ไหน นกนี้มันเท่าไหร่ อ๋อจิ๊บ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 
จิ๊บจิ๊บระวังโดนเข้าไปไม่จิ๊บนะ กลายเป็นจุกจุกเอ้ยนี่ไอรอนอืม
อุ้ยมีเต่าด้วย มีมัมมี่
คนไปยุ่งกับมันดีไหมเต่าเนี่ย โอ้โหยังทึก
โอ้โหหนึ่ง
กำลังถามว่าควรไปยุ่งกับมันอยู่เลยไหมเมื่อกี้อืม
โอ้โหยี่แปด
ชิด โดนหนักนะโดนหนักนะโอ้โหแล้วตีไม่เข้าด้วยเนี่ยดูดิ
หลบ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  โอ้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 
เติมเลือดด่วน หนึ่งเหรอวะกูยังได้อยู่เลย โอ้ย โอ้ยโอ้โห อย่าให้โดนใช่นะสามสิบกว่ากู
พอมันตัวแดงเราต้องหลบ
อย่าอย่า อย่า เรียบร้อย
โอ้ได้เกาะเต่า และมัมมี่เราควรยุ่งไหม
หา
เต่าเราไม่เต่าเราไม่ควรยุ่งอุ้ยมีแอนทิโลปด้วย มีมดมีมด
นี่แหละแอนติโลตัวนี้ดรอปคิตติน
อ๋อ
โอ้โอ้ ทำไมตีไม่โดนเลยวะ อือ หันผิดทางหรือไง
เต่าไม่ยุ่งเต่าไม่ยุ่ง
<laughs> เข็ดแล้วจ้า
เต่าตีไม่เข้าเต่าตีไม่เข้า
ไอตัวนี้เนี่ยตัวนี้เอาคิตตินเอ้ยอืมเกือบเลยผมเอาตัวเลยคนละตัวไปเลย
อะไรโอเค
อืม เราฝีมืออยู่แล้ว ช่วยด้วย
โดนสองตัวนี่เหรอ
ไม่ใช่สองแล้ว ทำไมทำไมเหรอ รู้จักเพื่อนเราเปล่า ฮะ นี่ไอ้แน่เรียบร้อย
หมอมัมมี่ดอกผ้า มัมมี่ดอกผ้า ทะเลทรายเราควรมายุ่งไหม
ตอนนี้มันยังไม่ควรนะเพราะว่า สภาพเราอะ เอาดิ
ประเด็นคือเนี่ยเราเราจะเราจะกลับบ้านหรือเราจะเอาอะไรต่อหรือเราจะขึ้นข้างบนไปต่อ
อืม กลับบ้านก่อนดีกว่า
พอมันตัวแดงแล้วค่อยหลบโอ๊ยหลบไม่ทัน
โอเค มาเลยเจ้าแมลงริ้วเราเอ้าฟันโดนมึงวะเนี่ยไม่ใช่ใช่ไหม <laughs> เสียวฟันโดนกันเอง อุ้ยโครงกระดูกเต็มแล้วชิด
หมดแล้ว เนื้อหมดแล้วเนี่ยผมไล่เก็บโครงกระดูกอยู่ผมจะไปสร้างเกาะกระดูก เดี๋ยวผมจะสายกระดูกเอง
เฮ้ย มีสายนี่ด้วยนะสายเขียว
อืม ไม่ดีมั้ง
นี่ไงกระบองเพชรนี่ไง
ทำเอาไม่ละเกาะสายเขียวอะ เข้ากับธรรมชาติอยู่แล้วไม่ใช่เหรอคุณอะ
ใช่ burn baby burn คุณชิทาโร่คุณนำทางพี่หน่อยครับ
ก็คุณจะกลับหรือเปล่าล่ะครับหรือคุณจะลุยต่อ
เหมือนเปิด map ใหม่เลยนะครับ เย่ เอ๊ะทำไมฟันไม่เข้าวะ โอ้ก้อนหินชนิดใหม่ชิด มึงว่าแร่อะไรวะเนี่ย
ไหนไหนไหน อ๋อไอ้นี่แร่ทองเปล่าแร่โกเปล่าต้องต้องใช้สีฟ้าตีเปล่าทำลองสีฟ้ามาตีดิ
ตีแล้วมันบอกว่าไม่ได้
อันนี้ก็ไม่ได้
<laughs>
เอ๊ะทำไมแคคตัสอันนี้ตีช้าจัง
บักหรือเปล่า
เอ๊ะทดสอบ skeleton ตัวนี้หน่อยสิ
อะไรวะ
โอ้โห หก
ไหนมึงวะ <laughs> ไหน ไหนมึง
ตัวที่ถือดาบของผมไง
นี่อำพราง คดีอำพรางฆาตกรรมอำพราง นี่ไงนี่ไง
โอ้ยมีหิมะด้วยทอม
ไหนวะ เฮ้ย
ขวาล่างนี่ไงหิมะ
ยังไม่เคยสำรวจถึงเลย ไปดูกันดีกว่า
เราจะ เราจะเสียเลือดไหม
ไม่ต้องห่วง ไม่น่าเหลือ แมปมันใหญ่มากเลยตรงเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยไม่ไม่ ไม่เสียเลือดไม่เสียเลือด
ไม่เสียนะใช่แต่ว่าโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเวทมนต์เวทเวทมนต์เวทมนต์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 ใจเย็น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 
ออกมาได้ด้วย
เฮ้ยมันตามอ่ะ อืมตามเหรออุ้ยสองโอ้โหถอยเลยถอย ทิศถอย ถอยเดี๋ยวตาย ถอยโว้ย
แป๊บหนึ่ง
กูไปเอาตัวอะไรมาเนี่ย
ไปเอากอบบินมาทำไมเรา
อ่ะ เอาตับตับตับเข้าไปตับเข้าไป
เราต้องมีทักษะจุกโอ้โหยี่ห้าไม่เป็นไรยังพอรับได้
เรามีอยู่แล้วเพราะมันจากเกมเก่ากูมีนะ
ถ้ามันตัวแดงๆอะหลบเลย
มันอาจเราอาจจะเห็นมันอาจ อุ้ย กูที่งงว่าตัวไหนตัวมึงเนี่ย แต่งตัวอย่าให้มันดูชั่วนะสิจะตายแล้วชิดถอยเลย
โอ้โห สี่สิบหก
ถอย เออไม่ได้หาเลยเลย <laughs>
กลับด่วนเลย
เอาไหมเอากระดูกไปกินไหม เอาไปกินก่อนเดี๋ยวกูกินก่อนหนึ่งชิ้น
ผมว่าหิมะเนี่ยผมว่าหิมะเนี่ยเราต้องเก่งกว่านี้ก่อนละ
โอ้ เออไม่ไหวอะ บ้านอยู่ไหนวะ บ้านอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้ไอรอน
บ้านอยู่ข้างล่างซ้ายมือเราต้องตามบ้านไป
ล่างซ้ายเหรอตอนนี้เก็บไอรอนก่อนนะ ของหายาก ไม่เป็นไรหรอกไม่จำเป็นต้องกลับทางเดิมหรอก
เอา เอาโคด้วยไหม
เอาดิต้องใช้
โอ้ย
ยิงตูดอีกแล้วเหรอ
ธนู
ทำไมทำไมทำไมมึงจะยิงใครเหรอนี่นะ ทางนี้กลับบ้านได้เลย
กลับได้เหมือนกัน เราก็แค่เปิดแมปใหม่เอง
<laughs> ไม่รอดพ้นสายตาเราหรอก
เดี๋ยวผมเก็บโคให้โหตัวนี้โคเยอะเลย
ถึงล้านป่ะถึงร้อยป่ะ โอ้
ตอนนี้มีแกนแล้วว่า
พาร์ท พาร์ทนี้มึงว่ากี่นาทีเนี่ย
ไม่รู้ ตอนนี้ได้สิบสี่อันเอง ทำได้โคมาแกนแล้วล่ะ
สิบเจ็ด
ในตัวผมมีสิบสี่
อย่างงี้อย่างงี้อย่างงี้ ไปบ้านไม่ใช่เหรอ
ไม่เดี๋ยวตีโคก่อน
อ๋อ
แม่งตีตั้งนานตกน้ำเฉยเลย
<laughs> เป็นเหมือนกูเลย เอ้า
โอ้ย
ยืนอะไรตรงนี้ล่ะ อย่างนี้ออกได้อย่างนี้ออกได้ กูอยู่ไหนวะเนี่ย แต่งตัวเรียนแบบธรรมชาติเกินไป หาตัวเองไม่เจอ
นี่เอาสิเอ้า
เฮ้ย
โคโคโค
ใกล้จบภารกิจสำหรับวันนี้ละ
โอ้ยกอบลินธนู
อืมอืม อ้าว
แสดงว่าเราไปไกลมาก
ไป
เย่
เราอยู่ที่ไหน
จะถึงบ้านแล้วจะถึงบ้านแล้ว
ถึงบ้านแล้วจบ part เลยไหม
ก็ได้อยู่นะก็ถือเป็นการสำรวจโลกพร้อมเขาเรียกว่าอะไรนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย iron เฮ้ย อันนี้ต้องพาตัวเองกลับบ้าน
เราควรจะคราฟเตียงติดตัวออกมาด้วยไหม
ไม่ต้องอ่ะจะเกิดไกลบ้าน
โอ้ไอออนแท่งมันเริ่มเลย
ทุบเลย
โอ้ได้เสียงได้ยินเสียงทอมอยู่ซ้ายมือด้วย
ไอรอน บอกแล้ว สามจุดหนึ่ง
อุ้ย ทอม dungeon
โอ้ยเจอแล้ว
dungeon
โอเคครับเราก็เจอ dungeon แล้วนะครับ เดี๋ยวสำหรับ part หน้านะครับเราจะมาลง dungeon โชว์กันนะครับ ด้วยเกราะที่เปราะบางและดาบกากาของเราทั้งคู่ นะครับ วันนี้ก็สำรวจโลกมาได้สักพักหนึ่งแล้วมันใหญ่มากเลยนะ map อาทิตย์
ใช่ใหญ่มาก
ใช่ โอเคครับเดี๋ยวเจอใน part สองนะครับตอนนี้ลงไปรอใน dungeon กันเข้าไงวะ What มายืนด้วยกันดิ
ๆแล้วนี่ไงเข้ามาแล้วนี่ไง
ไหนล่ะ
อ๋อต้องรอเวลาหน่อยอุ้ยทำไมผมเข้ามาคนเดียวอ่ะอ๋อทอมมาแล้ว
ใจเย็นใจเย็นอย่าหลอนอย่าหลอน โอเคอยู่แถวๆนี้ก่อน เอาละครับเดี๋ยวเจอกัน part หน้าครับสำหรับ part นี้ ก็ขอให้มีความสุขกับการผจญภัยของเราสองคนนะครับแล้วพบกัน part หน้าครับ สวัสดีครับ
ซีราตรีสวัสดิ์